การลงทุนอย่างยั่งยืนหรือ ESG คือแนวคิดการลงทุนที่คำนึงถึงการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาลของธุรกิจ ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน เพื่อให้การลงทุนสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว และลดผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม UOBAM ร่วมยึดมั่นตามวิสัยทัศน์ดังกล่าว ส่งผลให้ได้รับรางวัลบริษัทจัดการกองทุนดีเด่นด้านความยั่งยืน จากเวที SET Award 2022 จัดขึ้นโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับวารสารการเงินธนาคาร รางวัลดังกล่าวสะท้อนความเป็นผู้นำในการผลักดันนโยบาย ESG ในการบริหารกองทุนรวม โดยมีกองทุนเด่นที่น่าสนใจคือ กองทุนเปิด United Equity Sustainable Global Fund หรือ UESG เป็นกองทุนรวม feeder ที่ได้รับการประกาศให้เป็น SRI Fund หรือกองทุนรวมเพื่อความยั่งยืน โดยธุรกิจต่างๆที่ SRI Fund เลือกลงทุน ต้องมีมาตรการที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม มีบรรษัทภิบาลที่ดีเป็นสำคัญ กองทุน UESG มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศ ในหุ้นยั่งยืนที่มีคุณภาพทั่วโลก มุ่งสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว และส่งเสริมการลงทุนด้าน ESG ถือเป็นการตอบโจทย์ความยั่งยืนอย่างแท้จริง ปัจจุบันกองทุน UESG ได้มีการแบ่งชนิดหน่วยลงทุนที่มีความหลากหลายตามวัตถุประสงค์ของผู้ลงทุนได้แก่ UESG UESG-D UESG SSF และ UESG SSFD
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนในกองทุนของ UOBAM สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบริการนักลงทุน โทร 02-786-2222
หรือสามารถดาวน์โหลด UOBAM Invest ได้ผ่านทาง QR Code นี้ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยง และสิทธิประโยชน์ทางภาษีในคู่มือลงทุนของกองทุนรวมดังกล่าวด้วย